ทำใบดีโมนี้กะมาตำหม,มักถั่วขั้นตอนที่แรกกะใส่มักพริกด้จังใส่พริกริกไปเลยด้ยจ้าใส่ไปจัะใส่ไปสามหน่วยแล้วใส่ไปสามหน่วยสี่หน่วยจ้าแล้วกระตังให้มันแรกๆเด้ว ทำให้มันลกแกด้วจ้าพอหมักพริกแล้วแล้ว <S <S 2> <S 2> อมักพิกแรกแล้วก็คือ หักอีก hey. ท hey. okay. ัวร์เด้อเฮ้ยจะอยากพาลงมาเฮ้ยจะสิไปแค่ห้ามึงมันใหญ่เลยจะสิไปแค่ห้างหักอกทัวร์เสร็จแล้ว บานมีมาอันตักออกสิทงาวเก็บเติมเต็มขั้ตอนมาก,กิน